เยียวยาโควิดรอบ2สุพัฒน์พงษ์เผยเข้าครม.พรุ่งนี้กู้วิกฤตโควิด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยช่องข่าวของชาวเกษตรนะครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นายกเรียกประชุมด่วน หารือมาตรการเยียวยาโควิดรอบ2ด้านสุพัฒนพงษ์เผยเข้าครม.พรุ่งนี้ย้ำ รัฐดำเนินทุกมาตรการรอบคอบ วันที่ 11 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 9.00 น.มีการประชุมวงเล็ก เพื่อหารือถึงมาตรการเยียวยารอบ2เพื่อลดผลกระทบจากโควิด โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ได้เรียกประชุมด่วนทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล นำโดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายดานุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.นายเดชา พิวัฒน์ ณ สงขลา ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและนาย กุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเข้าหารือที่ตึกไทยคู่ฟ้า ภายหลังการประชุมนานประมาณ1 ชั่วโมงนายสุพัฒนพงษ์เปิดเผยภายหลังการเข้าพบพลเอกประยุทธ์เพียงสั้นๆว่า มีการหารือถึงมาตรการชดเชยเยียวยาโควิดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด เชื้อโควิด -19 ส่วนจะมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาโควิดรอบ2จำนวน 4,000 บาท ตามที่มีการลือหรือไม่ว่า ขอให้รอผลประชุมครม.ซึ่งจะมีการแถลงข่าวในวันที่ 12 มกราคมนี้ ยืนยันว่าการดำเนินมาตรการใดๆทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างรอบคอบ จากนั้นเวลา 11.00 น.
พลเอกประยุทธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ช่วงเช้าได้มีการประชุมติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจ หารือมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมทั้งในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆด้วย ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้า มาตรการเยียวยาโควิดรอบที่2นะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ